สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาลองสู้กับแม่มดดูบ้างค่ะ ปกติแล้วเนี่ยที่เราเคยสู้กับแม่มดเนี่ยแม่มดก็จะปายาใส่ player ผู้เล่นนะคะ แต่ว่าใน mod นี้ค่ะ แม่มดตัวนี้มันก็จะมีความสามารถพิเศษเขาเป็นแม่มดไฟค่ะเขาก็จะมีพลังไฟนะคะก็วิธีการโจมตีแม่มดตัวนี้นะคะ มันก็จะใช้วิธีการยิงไฟใส่ผู้เล่นค่ะ หรือว่ายิง fireball ใส่ผู้เล่นนะคะ แล้วก็มาถึงแม่มดตัวที่สองค่ะ เขามาในชุดสีกรมท่าสีน้ำเงินแบบนี้นะซึ่งผ้าคลุมของเขาน่ะดูจากด้านหลังนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของสายฟ้าค่ะ ก็คือแม่มดตัวนี้เป็นแม่มดสายฟ้านะคะพลังของแม่มดประเภทนี้นะคะ ก็จะสามารถเสกสายฟ้าได้ค่ะ ก็ที่มือสองข้างของแม่มดนะคะ จะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ค่ะ เวลาเจอผู้เล่นแล้วก็แม่มดสายฟ้าเนี่ยก็จะโจมตีโดยการยิงสายฟ้ารอบตัวใส่ผู้เล่นค่ะ ต่อไปนะคะจะมาเจอกับแม่มดแมงมุมค่ะ หรือว่าแม่มดพิษนะคะ ก็ส่วนใหญ่เสื้อผ้าของเขาเนี่ยทำจากใยแมงมุมเป็นหลักนะคะ แล้วก็เขามีพิษของค้างคาวอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็มีพิษของแมงมุมอยู่ด้วยเนาะ วิธีการโจมตีของแม่มดแมงมุมเนี่ยนะคะ หรือว่าแม่มดพิษเนี่ย เขาก็จะมีมือที่มีพิษอยู่ค่ะ เขาจะสามารถยิงพิษใส่ผู้เล่นได้ค่ะ พร้อมกับยิงกระสุนค้างคาวที่มีพิษใส่ผู้เล่นได้ด้วยนะ แล้วก็มาถึงบอสวิทค่ะ หรือว่าบอสแม่มดของเราในวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีพลังเวทค่ะ เขาก็จะสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยติดตาบอดหรือว่าติดมืดชั่วคราวได้นะคะ แล้วหลังจากที่ผู้เล่นติดตาบอดเนี่ยก็แม่มดเนี่ยก็จะร่ายเวทค่ะ แล้วก็ยิงเลเซอร์สีม่วง หรือว่ายิงพิษใส่ผู้เล่นค่ะ แต่ว่าแม่มดเนี่ยก็ถือว่าเปราะบางนะ เพราะว่าแม่มดพวกนี้มันกินยาไม่ได้นะคะทำให้เวลาเราเข้าโจมตีถึงตัวแม่มดพวกนี้แล้วอ่ะ มันก็จะบอบบางแล้วก็ตายง่ายค่ะ แล้วถ้าเราสามารถที่จะฆ่าแม่มดได้ละก็แม่มดแต่ละประเภทค่ะ มันก็จะ drop แร่มาให้ค่ะ ก็จะมีทั้งแร่ไฟแร่สายฟ้าแร่แมงมุมนะคะ พวกนี้สามารถเอาไป craft เป็นคาถาเวทได้ค่ะคาถาเวทเนี่ยก็จะมีพลังเหมือนกับแม่มดเลยเนาะเหมือนกับแม่มดแต่ละประเภทเลยนะคะ
กระชิงกระชิง
โอ้โหดูข้างหลังของเราสินั่นบ้านแม่มดนะ
โอ้โหนี่บ้านหรือคฤหาสน์กันแน่เนี่ยอุ้ยหลังเบ้อเร่อเลยอันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ
ตอนนี้เหรอเราอยู่ในโลกของแม่มดไงตอนกลางคืนน่ะมันจะมีแม่มดออกอาละวาดนะ
ว้าว อะจริงดิ
ซึ่งก็จะเจอแม่มดสี่ประเภทที่เราเจอรอบแรกนั่นแหละออกมาอาละวาดใส่เราเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ชุดเกราะกับหมวกแม่มดก่อน
นี่ไงถ้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนี่ใส่ชุดคอสเพลย์
โอ้โหผมงอก <laughs> ทำไมเราผมงอกด้วยพี่เคน
เออแก่ไวจังเลยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้ว
แกก่อนวัยอันควรอีกละ
มันเป็น costume costume
อ๋อเราเป็นพ่อมดกับแม่มดกันใช่ไหม
โอ้ย
แล้วมันก็ต้องมีนี่ดิไม้กวาดวิเศษ
เฮ้ยอ้อมจะมากวาดพื้นเหรอ
เราสามารถคราฟไม้กวาดวิเศษได้นะ
ว้าวบินได้ด้วยโอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรงโอ้โหโอ้โหจะไปนอกอากาศไหมเนี่ย
มันติดไอพ่นด้วยเหรอ ไม้กวาดพิเศษของเราติดไอพ่นด้วย
อีฮ่ายาฮู
แต่นั่นยังไม่พอ เรายังมีสัตว์เลี้ยงด้วย มีแม่มดแล้วก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงของแม่มดสิ แม่มดเขาชอบเลี้ยงอะไรอ่ะ อีกาปะเอ้ยแต่แม่มดเขาไม่ได้เลี้ยงแบบว่าพวกหนูหรืออะไรหรอ เขาเลี้ยงอีกาหรอ
อุ้ยกาเต็มเลย
ถ้าเราให้เมล็ด seed อีกาในแบบนี้กินแล้วก็ อีกามันก็จะตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เอาเฮ้ย เฮ้ย
กลายร่างเป็นอีกายักษ์
ซีดหมดอายุป่ะอ้อม <laughs> ตัวมาเลย
กลายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วเราก็ใส่ saddle นะคะ หรือว่าอานที่กาของเราเนาะแค่นี้น้องกาก็เป็นของเราแล้วแหละแล้วก็ขี่ให้น้องกาเนี่ยสามารถบินค่ะ บังคับให้น้องกาบินแล้วก็พาเราไปที่ไหนก็ได้ เป็นยานพาหนะบินได้เลยนะ ดูดิเฮ้ยแม่มดขี่อีกาได้ด้วย อุ้ยน่ารักอะเวลามันบินน่ะ มันมีออร่าสีขาวๆไว้นะ
อุ้ยอย่างเท่เลยอ่ะแต่สู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกของพี่เคนเท่กว่ามีไอพ่นด้วย
ของพี่เคนเลยก็ไม่รู้พุ่งแรงเกินไป
โอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรง
ของเขาน้องอ่อนโยนนะ ดูสิน้องค่อยๆบินเห็นเปล่านี่น้องออกจะน่ารักถึงแม้ว่าปีกกับขนน้องจะเป็นสีดำนะ แต่ว่าน้องบินเก่งนะ
เฮ้ยตึกนี่มาอะไรอ่ะ หน้าตาตึกมันแปลกๆนะ
ส่วนห้องนี้เป็นห้องผสมยาของเรานะ เราก็จะลองมาผสมยาดูเนาะ วิธีการผสมยาก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมทั้งหมดเอาไว้แล้ว เราแค่ใส่น้ำเปล่าลงไปอ่ะ มันมีหัวเชื้ออยู่แล้วใช่เปล่า เออนี่เราจะผสมสบู่ขายอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหดูสิมีแอนิเมชันด้วยอุ้ยปุ๋งปุ๋งปุ๋งเลย
โอ้มาแล้วก็กึย
อุ้ยได้ยา โอ พี เหรอ
ใช่ เราก็จะได้ยา
ว้าว
โอ พี มาใช้
สุดยอด
ผสมอีกทีดิโอ้บุ้ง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 เลยอ่ะไม่อยากไปอีกแล้ว เป็นยาอะไรยา โอ พี เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่หน้าตาไม่เหมือนกัน
เป็นยาแฮกเกอร์เหรอ อ๋อ ยาแฮกเกอร์มันก็ต้องโหดกับยา โอ พี อะดิ ทีนี้ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วแหละ ล็อตสุดท้ายเราได้ยา Lucky Potion เหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยอันนี้ไป
ลองกินดูก่อนนะ เอาเราจะเริ่มจากยา Lucky Potion กันดีมากลองกินดูก่อน
ทำอะไรได้อ่ะ
มันก็จะ random ของมาให้เราไง เป็นของที่เป็นพวก item ของแม่มดนะ อย่างเช่นเรา random ได้หมวกของแม่มดมาใส่อะเนาะ เฮ้ย คือดีอะใช้แค่น้ำเปล่าเองนะ แต่ว่ากว่าจะได้หม้อแม่มดมาก็ต้อง craft ของนะ เฮ้ย ดูดิพี่เคนเฮ้ย buff เยอะดีนะ
อือหือยา โอ พี นี่ก็โหดเหมือนกันนะ
ถ้าอยากจะ craft ถังแม่มดแบบนี้แล้วก็เราว่าแค่ใช้หม้อแม่มดนะคะ มา craft กับ Nether Wart ค่ะ เราก็จะได้ถังแม่มดแบบนี้มานะคะ เป็นถังผสมยาเสร็จเลยเนาะ มีหัวเชื้อให้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น buff ของยาทั้งหมดค่ะ และนอกจากนั้นเราจะมาดูที่คาถาของแม่มดกันบ้างนะคะ คาถาของแม่มดเนี่ยก็มีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันเนาะ ก็การ craft คาถาของแม่มดเนี่ยเราต้องใช้แร่ของแม่มดนะคะ ก็คือจะต้องฆ่าแม่มดให้ได้ก่อนเนาะ แม่มดมาถึงจะ drop แร่ต่างๆ มาให้เรา craft คาถาได้นะคะ มาดูคาถาแรกนะ เป็นคาถาพิษค่ะ ถือว่าคาถาแมงมุมนะคะ ก็สามารถยิงพิษได้ค่ะ
อุ้ยเจ้าตัวน้อยน่ารักเชียว
เสกแมงมุมล่องหนมาให้ได้ด้วย
อุ้ยดีจุง
ถ้าใครโดนแล้วก็ติดพิษนะ ต่อไปนะคะจะเป็นคาถาบอสค่ะ เป็นบอสแม่มดเนาะ เราก็จะชาร์จกันนะคะ เหมือนไล่เวทก่อนนะเนาะ แล้วเราค่อยยิงออกไปค่ะ
โอ้โห ท่าทางจะแรงนะเนี่ยชาร์จซะมือสั่นเลย
ฟิว คล้ายๆกับเป็นคาถาพิษนั่นแหละ
นี่นะนี่นะเฮ้ยของดีของดี
นี่ของดีใช่ป่ะนี่ของบอสเลยนะ
อยากร้องว่ะเอ้าอยากร้องว่ะนี่นี่ชาร์จชาร์จอือหือเครื่องแรงหือ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันแรงมันแรงไม่ได้พี่เคน
ชาร์จสมือสั่นเลย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นคาถาไฟนะคะ อันนี้ก็ชื่อบอกกันแล้วว่าเป็นคาถาไฟนะ มันก็จะยิงไฟได้นะคะ อันนี้ทำจากแร่ไฟของแม่มดนะคะ
หัวใครอะน่ะ
แล้วก็จะชาร์จกันแล้วเราก็จะยิงปิ้วเฮ้เคน
โอ้โห
อีกาเขา
<laughs> เกรียมเลยไปอีกาทอดเลยนะ
อีกาย่างไปแล้ว
เฮ้ยอีกาก็ถึกนี่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ สัตว์เลี้ยงเขานะ
ไหนดูนี่ดูดิ นี่แน่นี่แน่อ้าวหงายเงิบเลยอ้าว
เฮ้ย พี่เคนฆ่าอีกามาทำไมเนี่ย
<laughs> โอ้โตดโตดโตด <laughs> นิ้วลั่นไปเลย
อ๋อเราไปจับไม้เลยสงสารนั้น ต่อไปนะคะจะเป็นคาถาแม่มดสายฟ้าค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ได้จากแร่สายฟ้าของแม่มดเหมือนกันเนาะวิธีการก็ต้องชาร์จก่อนชาร์จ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 แล้วก็ค่อยยิง
นี่นี่ ควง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 
ใช้เวทแล้วก็ยิง
โอ้ โห
นี่ใส่สายฟ้ารอบตัวได้
เปรี้ยงเลยแต่มันแรนดอมนะ
ใช่มันแรนดอม <laughs> มันจะโดนเราอะดิ
มันจะโดนไหมนะเนี่ยลองดิ ฮึบฮึบนี่แน่นี่แน่โอ้โหเบิ้ลด้วย
ยิงไม่ไกลๆดิอย่ายิงเข้าตัวดี
แววตุยเอมาแล้ว
<laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นคาถาของแม่มดค่ะ นี่เลย อันนี้มันก็จะ basic อะเนาะแต่ว่าพลังของมันเนี่ยก็แรงกันนะ นี่เลยพี่เคนเขาชาร์จแล้วเขายิงจิ้วเป็นคาถาพิษนะคะ นี่แม่มดก็ต้องแบบว่าเสกพิษได้ปาพิษได้อะเนาะ โอ้โหพี่เคนเขียวอือมาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกับแม่มดดูจริงๆเนาะ เราจะลองสู้กับแม่มดดูนะคะ
อยู่ไหนอ่ะ
ต้องรอกลางคืนก่อนแม่มดถึงจะออกมาอาละวาด ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ผู้คนในเมืองเนี่ยยังอยู่อย่างสุขสงบอยู่นะ
ไหนจริงก็ออกมาดีจะพบไปหมดกัก
โดยปกติแล้วเนี่ยเราเคยเจอแต่แม่มดปายาใส่ใช่ไหมอันเนี้ยมันยิงเวทใส่เลย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้ว
เอาเฮ้ย
หาเหยื่อกันหาเหยื่อกัน
ไม่น่าท้าเลย
<laughs> จะสู้ในการใช้คาถาของแม่มดสู้นะ
เออโอ้ ยเอ้าเอ้ามาแล้วเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วแม่มด
โห เป็นฝูงเลยว้าช่วยเลยครับ
นั่นไง แม่มดพิษมาแล้วพี่เคนมาแล้วเท่มากเลยอะแอนิเมชันมันเท่มากเลยมันยิงใหญ่เลย
ยังก็มีไอพ่นแน่
อ๋อติดพิษติดพิษไอเราต้องสวนกลับ
เฮีย นี่แน่นี่แน่
ไม่ล่ะ
อ้าวคุณอีกาไงเงือบอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจับใหม่เฮ้ยเข้ามาดีอุ้ยถ้าถึงตัวมันตายนะมันบอบบางมากเลยมันไม่ได้กินยาเหมือนแม่มดปกติอะนะนี่แต่มันก็ drop ของให้เรานะเพราะว่าคาถาของแม่มดเนี่ยใช้ไม่กี่ครั้งมันก็จะพังอะเนาะมันมีความเสื่อมนะคะเราต้องคอยเก็บแร่ที่แบบตกจากการฆ่าแม่มดเนี่ยแล้วมาค้าเป็นคาถาเก็บเอาไว้ตลอดนะนี่เลยเจออีกตัวนึงแล้วเป็นแม่มดพิษเหมือนเดิมเนาะ
อือหือ มาเป็นแพ็คคู่
เราจะลองใช้คาถาบอสดูค่ะคาถาบอสนี่ก็แรงใช้ได้นะนี่แม่มดไฟโอ้ยดูดิดูมันโจมตีดิโอ้โหนี่ถ้าแบบไม่มียากันไฟนี่ไม่น่ารอดนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนู้นใครอ่ะชุดไม่คุ้นเคยเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแม่มดสายฟ้า
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาพร้อมๆกัน บอสมาแล้ว
เอ้าเฮ้ย
บอสวิช
บอสก็มาเหรอ
บอสแม่มดเหรอ
อุ้ยงานงอกแล้วอ้อม
เออติดมืดอ๋อมาลงมาตุ้มโจมตีมันพร้อมกันเลยเหรอ
โลกนี้ต้องสูญสลายแล้วโอ้ยโดนพี่เคนโดนพี่เคนเดี๋ยวใจเย็นก่อน
ดีเนี่ยว่าพวกแม่มดบางตัวมันบางนะ แต่บอสเนี่ยมันมีหลอดเลือดมันยังไม่ตายทันทีทันใดหรอก
พี่เคนก็บางบางนะ
ทำให้เคนถอยไปก่อนไล่เวทแล้วไล่เวทแล้วดูลูกตาดิกระดอเลยอ่ะ
<laughs> ก็ตาอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้โหหลอกล่อหลอกล่อ
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวกันเถอะขอเข้าจังหวะก่อนมาดิมาดิเข้ามาดิตีมาเป็นไงเป็นไงแสบเป้าแสบเป้านี่สายฟ้าสายฟ้าใส่สายฟ้าใส่เออเดี๋ยวอยู่ทางนี้เดี๋ยวต้องกินยาก่อนกินยาโอพีก่อน
อือหือ ดูท่ามันดิอุ้ยท่ามันยังโหดเลยอ่ะ
ใช่มีหลอดเลือดด้วยแต่นี้ไม่ตายง่าย
แล้วลูกตาข้างหลังนี่ไปทำอะไรเนี่ย
จะเป็นภาพลวงตาก็ได้ทำให้เราติดตาบอดไง
เอาไว้กดดันเราเปล่า
ไม่ใช่เป็นท่าไร่เวทของมันมันจะตายแล้วพี่เคนเขาลุมมันกัน
ช่วยกันจ้องช่วยกันจ้อง อีกนิดเดียว
ไอ้เจ้าแม่มดเขาว่าแม่มดปกติอะโหดกว่านี้อีกนะ <laughs> แม่มดนี่ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ
เอ้าไงเงือบเลยทีเดียว
หรือเป็นเพราะเรามีอาวุธก็เลยพอสู้มันได้อะ
เฮ้ยอาวุธเราเทพแล้วนะ
แล้วแม่มดก็ไม่กินยาด้วยถ้ากินยาก็ไม่ต้องสู้กันหรอก
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยมาอีกตัวแล้วตัวอะไรเนี่ยอุ้ยพิษเหรอ
ใช่แม่มดพิษเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยนี่เคาะเลยเคาะทีสองทีก็ตายแล้ว
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะตุยแย่แล้วอะ
เพราะว่าคาถามันแรงอยู่นะคาถาแม่มดถือว่าแรงใช้งานได้เลยแหละแรงจัดขอบอกเลยตีม็อบนี่ม็อบก็ตายนะ <laughs> เออเฮ้ยพี่เคนมันยิงใส่พี่เคนอ่ะแม่มดไฟอ่ะ
ว้าวอุ้ยท่าอย่างสวยอ่ะดูสิโอ้โหยังกับเอ็กแมนน่ะ
ท่าสวยแต่ว่ามันอันตรายตัวเนี้ย
น่าดิ
มันติดไฟ มาแล้วบอสก็มา
นี่มาอะไรกันบ้างวะเนี่ย <laughs> มาลุมมาตุ่ม
ทำไมเกิดบ่อยจุง
แล้วก็มือตื้อๆด้วยนะ
เกิดเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยยังเหลือบอสอีกเหรอเมื่อกี้ฆ่าไปแล้วตัวนึงเนี่ยเอาอีกตัวนึงแล้วกันวิต้องรอจนเช้าใช่เปล่าวิแม่มดไฟ
โอ้ skin เขายังสวยเนาะ
เขาว่าตอนแรงกว่าต้องพูดอย่างนี้
แล้วมันแต่ชาร์จให้มันเบี้ยวทำไมนะ
<laughs> ได้ดูดิ มัน drop แร่มาให้อ่ะเอาไป craft เป็นคาถาได้นะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod แม่มดไปแค่นี้กันเนาะถ้าชอบ mod น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย